มาสิขวัญตาจะให้ถูกต้อง
ขบวนเข้าไปก่อน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เลือก
ยังโอเค เดี๋ยวเรามาหัด เข้ากรวย2กรวยกันวันนี้ อันนี้เป็นการฝึกนะ <laughs> อัดไว้ดูอัดไว้ดู ดีมาก เดี๋ยวไปฝึกต่อนะ เวลาจะถึงกรวยให้คิดเลยว่าเอามือจะเอาแตะเลยแบบ feel แตะเลย และอีกข้างนึงก็ตบนะ โอเค ลองดูมา เวียนหัวเอาเรื่อง ไปละ <laughs> อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ